รถวีลแชร์นะครับ มีห้องน้ำสำหรับรถวีลแชร์คอยให้บริการนะครับ สามารถใช้บริการได้
โยอิมัง ธัมมะเนเสสิสัมมาดุขามนุตนัง เยจาเวนิพุทธโลเก ยะถาภูตังวิปัสสิสุงเตชนะอภิสุนามาตาเวทัสสารดา อิทังเทวมนุสสานังยังนามาสันติโกตมัง เวชาจรณะสัมปันนังมันตังเวทัสสารนัง เวชาจรณะสัมปันนังพุทธังวันนามโกตมันติโพจังโกสติสังฆาโตธัมมานังวินโยตถา วิริยังปีติปัสสติโพจังกาจตถาคเร สมานุเปตโพจังกาสเตเตสัมปทัสสินา โมนินาสัมปดาปาตาภาวิตาภาวริกตา สังวตันติอภิญญายานิพพานาจัจโพธิยา เอเตนะสัจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพทา เอตัสสะปิสมเหนะโภโมคคัลลานันจะกัสสปัง กิลานิตุกิเตปิสวะโมจังเกสัตเยสเย เต จะตามทินันทิตวาโรคามุจิงสุตังตเน เอเตนะสัจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพนา เกตนะธัมมราชามิเกรัญเยนะปิติริโต โยนจันเทเรนะตันเยวะพนาเปตวานะสารัง สัมมาทิตวายาปตาธัมมาวุตาสิทานะโส เอ เตนะสัจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพทา ปณินาเตจะปตาตินันนังนิมเหตินัง มาคาตากิเลสาวาปตานุปาติกัมมรัง เอ เตนะสัจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพทา ดุขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอ ตาวตาจาเมหิสัมภาตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ดานังกานันตุสัพพายาสิลังรักขันตุสัพพทา อาปนาวิตาโหตุ กัจจันตุเทวตาจตาสัพเพพุทธาภลปัตตา อเจตานันจยัง อะระหันตานันจะเตเจนะ รักขังบันทามิสัพพโส อาหุงสัมมาสัมมาวิเนเวทัสสะพุทธันตังเทเมขลามุนิตโกระสเสนามารังทานาติตังปวิจินาจิตวามุนิโตตันเต ภวตุเตชยมังคลานิ ทีนี้จะวนไปไหน กาคมติอาตสุชานุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิเทปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานาคันธมุทรังอิวัฏาปินิยาจินจายโตทวจนังชลกายมาเจสันเตนะโสภวิธินาจิตวามุนิโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิทายมติสัจจตวาทเตตุงวาทาปิโร ติตมนังอตินันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชกังวิพุทังมหิติงปุเตนะเตระภุชเกนะธรรมาคยันโตอิทุปเตสปิตินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิตุตามติติภุชเกนะสุทันตหาทังธัมมังวิสุทธินาวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเนตาปิพุทธชยมังคลาอาตกาทายโยวาจโนทินาทิเนสระเตมตันติอิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกมายนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปาทินังปุริตวาปารมีสัมภาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตเทนะโหตุเต
ขอความกรุณานะครับ ขอทางพระหน่อยนะครับ ขอความเมตตาหยุดเดินก่อนนะครับ ขอทางพระหน่อยนะครับ
เรสัพยานัง
หยุดเดินก่อนนะครับ คุณยายครับ รบกวนครับ
วัง
ขวางทางพระครับ
วิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปโตปโมตติสุนังขัตตังตุมังคลังสุปปาตังสุโหติ ตังสุขโนสุโม โตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกตวานรปันตาเทปทาทิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ดีพระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์จบลงเป็นที่เรียบร้อยกระผมก็ได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้ถวายเครื่องไทยธรรมตามลำดับดังนี้ พระสงฆ์รูปที่หนึ่งขออนุญาตเรียนเชิญท่านอัศวินเตชะเจริญวิกุลท่านถาปณีเตชะเจริญวิกุลและครอบครัว พระสงฆ์รูปที่สองขออนุญาตเรียนเชิญศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุ ท่านสุรชัยขันอาสาพระสงฆ์รูปที่สามขออนุญาตเรียนเชิญท่านพจนีธนวรานิชท่านธีรศักดิ์นาทีการชนะราช พระสงฆ์รูปที่สี่ขออนุญาตเรียนเชิญท่านบุญญาฤทธิ์กัลยาณมิตร ท่านอานุสราจิตมิตรภาพ พระสงฆ์รูปที่ห้าขออนุญาตเรียนเชิญดรทองเปลวกองจันทร์และครอบครัวพระสงฆ์รูปที่หกขออนุญาตเรียนเชิญท่านสุภตาเป้าเปี่ยมทรัพย์รองศาสตราจารย์ทิติพันธ์ชื่อบุญชัยและครอบครัว พระสงฆ์รูปที่เจ็ดขออนุญาตเรียนเชิญท่านวิภาดาดวงรัตน์ท่านสุรีชูรัตน์เจริญท่านปารณีทัดลองพระสงฆ์รูปที่แปดขออนุญาตเรียนเชิญพลโทธานีฉุยฉายและภริยาพระสงฆ์รูปที่เก้าขออนุญาตเรียนเชิญท่านธีระวีรธรรมสาธิตท่านบุษยายินดีสุขและท่านพนิดาสุขศรีดากุลพระสงฆ์รูปที่สิบขออนุญาตเรียนเชิญท่านวิเชียรรุ่งวัฒนกิจท่านตุลวงศ์สุภัสวัสดิ์และท่านสุวรรณีภูณพานนท์ขออนุญาตเรียนเชิญ ได้ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ตามลำดับที่กระผมได้นำเรียนทุกท่านสักครู่นะครับ
ไปเดิน
ท่านเดินหน้านะครับ
ขออนุญาตพวงมาลัยดอกไม้ไม่วางด้านบนนะครับ ภาวนาวางด้านล่างนะครับ มีโต๊ะวางอยู่ด้านล่างนะครับ
ท่านไม่หยุดยืนนะครับ เดินหน้า
พวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนวางด้านล่างนะครับ
ครับ
มีโต๊ะสำหรับวางอยู่ด้านล่างนะครับ
ด้านหน้าไม่ยืนนะครับด้านหน้า
ขออนุโมทนาและขอเรียนเชิญณที่รับรองนะครับ หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะได้เทียบเครื่องไทยธรรมใน
ท่านครับท่านเดินไม่ได้นะครับ
ที่สอง
เริ่มเริ่มเริ่มโฟนะครับถ้าท่านไม่ถ่ายรูปนะครับนี่เนี่ยเริ่มไหลแล้วครับ
ขอบพระคุณนะครับที่ท่านเดินไปข้างหน้านะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ท่านไม่หยุดยืนนะครับท่าน
ถ่ายรูปก็ช้าไป
ไหวพ้น
ตรงนี้ขยับเลยนะครับ
ท่านครับท่านเดินครับ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่จะได้นำเครื่องไทยธรรมเทียบเบื้องหน้าพระสงฆ์
ท่านเดินนะครับ
ต่อนะครับช่วยเดินต่อนะครับไม่หยุดถ่ายรูปนะครับ
ท่านเดินหน้าเลยนะครับ
ท่านในที่นี้ว่าเหตุใด เจ้าหน้าที่
ท่านเดินอีกนะครับ
ไม่ให้ ให้ท่านได้ขึ้นไปยังด้าน
ขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะครับ
เนื่องจากที่นั้นเป็นสถานที่ที่ เรา ได้ถวายการต้อนรับดูแลพระสงฆ์ที่เดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะครับในสถานที่นี้วันนั้น ก็ครั้งหนึ่งนะครับเป็นสถานที่ที่เราได้ถวาย ไว้สำหรับนะครับการตั้ง นะครับเทียน พระฤกษ์นะครับวางพระฤกษ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐท่าน ได้ทรงพระราชทานตั้งไว้ ด้วย พระองค์เองนะครับที่เสด็จพระดำเนินมา จึงไม่ได้อนุญาตให้ทุกท่านขึ้นไปยังชานชั้นที่สองนะครับ และหลังจากนี้นะครับจะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปประดิษฐาน อีกสามแห่งนะครับก็คือในส่วนของจังหวัด เชียงใหม่นะครับและก็จังหวัดอุบลราชธานี และก็จังหวัดกระบี่นะครับตามลำดับอีกสามจังหวัดนะครับจะได้อัญเชิญไปนะครับ และหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เทียบเครื่องไทยธรรมในชุดที่สองเรียบร้อยกระผมจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติจำนวนสิบท่านได้ถวายเครื่องไทยธรรมตามลำดับดังนี้ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเอมออนศรีวัฒนประภา ได้ถวายพระสงฆ์รูปที่หนึ่ง ท่านประวิทย์มาลีนนท์ได้ถวายพระสงฆ์รูปที่สอง ท่านอรัญญามาลีนนท์ถวายพระสงฆ์รูปที่สาม ท่านปัญจพรโชติสุรางกูลถวายพระสงฆ์รูปที่สี่ ท่านสิริพรกุศมาวัฒนกุลถวายพระสงฆ์รูปที่ห้า ท่านวัฒนารามาธิพานนท์ถวายพระสงฆ์รูปที่หก ท่านวนารีรีกาญจนากรถวายพระสงฆ์รูปที่เจ็ด ท่านพจนาลัยบุญขันถวายพระสงฆ์รูปที่แปดท่านอรุมามาลีนนท์ถวายพระสงฆ์รูปที่เก้าและรูปที่สิบขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนพนักงานกลุ่มบริษัท King Power ขออนุญาตเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านได้กลับนั่งในที่รับรองนะครับหลังจากนี้พระสงฆ์จะได้อนุโมทนาเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้เกียรติได้กรวดน้ำพระพรนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทิ
บริเวณตรงข้ามตึกแดงวัดมหาธาตุหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ที่บริเวณตรงข้ามพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอีกหนึ่งจุดนะครับ ซึ่งเป็นจุดบริการห้องน้ำสำหรับท่านที่ใช้รถวีลแชร์นะครับ มีห้องน้ำสำหรับรถวีลแชร์คอยให้บริการนะครับ สามารถใช้บริการได้ที่ตรงข้ามกับ พระแม่ธร